สวัสดีครับ ชื่อปัน อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันติดคณะ BAScii บี บี เอ ธรรมศาสตร์ แล้วก็ อี บี เอ จุฬาครับ แล้วก็กำลังตัดสินใจจะเข้า BAScii ปีหนึ่ง ก็ช่วงตอนที่รู้ประกาศผลก็เป็นช่วงที่ปันเพิ่งตื่นนอนพอดี แล้วก็แม่โทรมาบอกว่าติดแล้วก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าแบบตัวเองก็ทุ่มเทกับ SAT IELTS มาพอสมควร พอรู้ว่าติดก็รู้สึกดีใจครับ ยื่นรอบหนึ่งครับ ใช้คะแนนเป็น SAT Overall กับ IELTS ตอนที่เขาสัมภาษณ์ปันก็ถามเกี่ยวกับ Portfolio กับ Innovation เป็นหลักครับ แล้วก็มีคำถามทั่วไปแบบทำไมถึงเลือกที่จะเรียน BAScii ทำไม BAScii ควรจะเลือกปันเข้าไปรับเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย ตอนปันติวปันติวเป็น SAT Math ก็รู้สึกว่าตัวเองหลังเรียนไปก็รู้สึกว่าตัวเองแก้โจทย์ได้ดีขึ้นทำโจทย์ได้เร็วขึ้น เพราะว่า SAT ต้องแข่งกับเวลาก็รู้สึกว่าแบบข้อที่ยากๆที่ตัวเองทำไม่ได้ พอมาเรียนกับพี่ไอก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ทำได้ครับ พี่ไอเป็นคนที่ใจเย็นกับปันมาก แล้วก็แบบข้อไหนที่ปันไม่เข้าใจปันก็แบบไม่ได้รู้สึกที่จะเกรงใจที่จะถามพี่เขาพี่เขาก็อธิบายอย่างละเอียดจนปันเข้าใจได้
สวัสดีครับ ผมครูไอซ์นะครับ ก็รับหน้าที่ในการสอนคอร์ส SAT Math Private ให้กับน้องปันนะครับ บรรยากาศในห้องเนี่ยตอนเรียนเนี่ยก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยคือความเป็นตัวของตัวเองของน้องนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีด้วยเนาะก็เลยมีลักษณะที่ชัดเจนในแบบนั้น มันส่งผลดียังไงก็คือน้องจะพยายามสื่อสารออกมาเลยครับว่าน้องเนี่ยได้หรือไม่ได้ในหัวข้อไหนอยากให้เราทบทวนอะไร ซึ่งมันก็เป็นเรื่องง่ายเลยสำหรับคนสอนนะครับที่จะได้อุดรอยรั่วในส่วนที่น้องยังไม่ได้ตรงนั้นทำให้การเรียนการสอนมันค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้สอบติดคณะที่อยากเข้าได้จริงๆ แล้วก็ตั้งใจติวพวก SAT กับ IELTS ไว้เยอะๆ เพราะว่าถึงเวลาก็จะได้เลือกได้หลายๆคณะครับ
Okay.
ก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียน SAT IELTS GED ก็มาเรียนที่ Hall Griffin ได้ เพราะว่าก็ที่นี่ก็มีครูครบจบในที่เดียว แล้วก็ปันก็เรียนทั้ง GED SAT มาจากที่นี่เหมือนกัน ก็คุณครูเป็นที่พึ่งได้แน่นอน